ปีใหม่ไมล์น้อย ราคาที่จริงใจกับ Mitsubishi Triton Cab เครื่อง 2005 ปี 2022 ไมล์แค่ 20,000 กิโลเท่านั้น ตัวเนี้ยพี่ๆจะได้เป็นแม็กเดิมๆโรงงานมาพร้อมกับสีสวยรอบคันแบบนี้อีกแล้ว ตามคอนเซปต์รถสวยไมล์น้อย ราคาประหยัดผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้น กับตัวนี้ได้เป็นปี 2022 เป็นไฟออกหูแล้ว เป็นมือเปิดโครเมียมด้วยนะ ตัวนี้ที่สำคัญเป็น Open Cab ด้วย เห็นไหมครับ เป็น Open Cab เดิมๆเลย โรงงานมันจะสวยแบบนี้รถ ไมล์ 20,000 กิโล เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย ก็จะเป็นแบบว่ารถพร้อมใช้งานแล้ว ได้ไมล์น้อยโคตรจะคุ้มเลย ยางเป็นยางเดิมๆ แม็กเดิมๆเลย ที่สำคัญเนี่ย ได้เป็นโฉมรองแล้วนะ โฉมปี 2022 ซื้อไปเนี่ยสีสวย 100%ไม่ได้มีชนหนักจมน้ำน้ำท่วมตามคอนเซ็ปต์ของเราเลย นี่ครับ เดิมๆเลย ซ้ายของกระตุกนิดนึงขวา เดิมๆเลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆของเรามีให้กันทุกคนอยู่แล้ว 409,000 เดี๋ยวเราบอกโปรโมชั่นภายในรถดีกว่า มาดูภายในตัวรถกันครับ ภายในตัวรถเนี่ยลูกค้าจะได้เป็น Open Cab อย่างที่บอกกับไมล์แค่ 29,000 กิโลเท่านั้น ตัวนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไมล์ Open Cab ด้วยนะ อุปกรณ์ครบๆเลย เบาะเบอร์ยังไม่ซูดกระจกไฟฟ้าทั้งคัน ตัวนี้จะได้เป็นนี่แล้วพวงมาลัยเป็นปรับเสียงได้แล้ว อยู่พวงมาลัยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าเลย ภายในนี่เบาะไม่มีซูดเลย สวยสุดๆเลยนะ ค่อนข้างคุ้มค่ากับรถปี 2022 ราคาแค่ 409,000 บาท โปรโมชั่นยังไม่ได้บอกเลยว่า 409,000 บาทเนี่ยจะลดให้เท่าไหร่ ไม่ว่าจะภายในห้องเครื่องภายในตัวรถเนี่ยของเราเดิมๆหมดเลยนะ นี่ รถมันค่อนข้างที่จะเดิมเลย เดิมเลยแหละครับ เป็นโฉมนี้แล้วนะ ไม่ใช่โฉมแรกเลย มีเป็นโฉมไฟโครเมียมแล้ว ตาเป็นตัวโฉมสวยๆแบบนี้แล้วนะ ที่สำคัญย้ำอีกทีรถแค่ 29,000 กิโลก็ผ่อนประมาณ 8,000 บาท เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นให้ เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องนะเป็นห้องเครื่องเดิมๆ ไม่มีการปรับแต่ง modify ใด ๆ เลยนะ ลูกค้าจะได้รถเดิมสนิทเดิมโรงงานโรงงานมาเดิมแบบไหนลูกค้าจะได้เดิมแบบนั้นเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยแบตของเราไม่ไหม้เลย ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะ อย่างที่บอกรถมันเดิมยังไงมันก็สวยครับ รถเดิมรถสวยไม่มีการปรับแต่ง modify เลยที่สำคัญไม่มีชนหนักจมน้ำน้ำท่วมตามคอนเซ็ปต์ของ Kr Smart Car ของเราเลย เดี๋ยวมาดูมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลย ทีเดียวติดๆแบบนี้ ทีเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญไม่ได้แบบมีหน้าม้ามาจัดฉากว่าตัดหลายทีของเราทีเดียวเท่านั้น เครื่องมันดี ภายในภูเดี๋ยวผมพามาดูภายในห้องเครื่องกัน ในห้องเครื่องที่บอกกับภายในห้องเครื่องอย่างเราเป็นเดิมๆเสียงมันจะเพราะๆกิ๊กๆแบบนี้เลย ห้องเครื่องช่วงลงช่วงล่างเราเช็คให้หมดแล้วว่าลูกค้าไปเนี่ยไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงล่างเราเช็คน้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้หมดแล้ว ลูกค้าเปลี่ยนที10,000 กิโล นี่ประมาณนี้เดี๋ยวโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวผมมีให้แน่นอน Mitsubishi Triton Cab ปี 2022 เนี่ย ราคา 49,000 บาทผมไม่ขายหรอก ผมขายโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆไปแบ่งกันใช้ดีกว่า ลดไปเลย 20,000 บาท เป็น 389,000 บาท โปรโมชั่นเนี้ยฟรีจัดฟรีดาวน์เลยนะ ที่สำคัญซื้อสดไม่เสีย VAT ด้วยราคานี้ ราคาไหนจ่ายราคานั้นไม่มีเก็บนอกเพิ่มเติมเลยนะคุณลูกค้า สนใจติดต่อโทร 092-7429325 เซลหมี Kr smart car ครับ หรือว่าดูเพิ่มเติมดูรูปเพิ่มเติมอะไรเนี่ย add ไลน์มาได้เบอร์ที่บอกเลยครับเซลหมี Kr smart car ยินดีให้บริการเซลหมี Kr smart car ยินดีให้บริการครับ